เป็นเรื่องที่ได้ยินมาตลอดแล้วก็พยายามตรวจสอบก็พบว่ามีสื่อของสิงคโปร์คือใช้พาดหัวว่าสหรัฐจะขอใช้ฐานทัพเรือที่จังหวัดพังงาของประเทศไทย เพราะมันน่าสนใจจริงๆจากการให้สัมภาษณ์ของท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมท่านให้สัมภาษณ์ไปว่าเรื่องการใช้ฐานทัพที่พังงานั้นเป็นเรื่องปกติที่ปฏิบัติกันอยู่แล้วการมาตั้งฐานทัพเนี่ยมันชัดเจนนะครับว่าการเข้ามาอยู่ของบุคลากรในกองทัพสหรัฐจะต้องได้รับการอนุมัตินะครับและเราก็ต้องมีกติกาที่เราจะต้องเป็นผู้กำหนดถ้าการมาตั้งฐานทัพหรือว่ามาปักหลักอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตรวจสอบได้แล้วผมก็คิดว่าทางกองทัพมีหลักเกณฑ์ที่จะต้องเข้มงวดกับเรื่องเหล่านี้เพื่อมิให้เกิดการครหาหรือว่าเสียหลักการ ผมก็เลยขอพูดด้วยเลยนะครับตรงนี้ว่าในฐานะที่เคยรับราชการมาอยู่เนี่ยเราต้องไตร่ตรองเรื่องนี้ไตร่ตรองครุ่นคิดตรงนี้ให้ละเอียดรอบคอบเพราะว่าเราอยู่ในสายตาของมหาอำนาจอยู่ในขณะนี้
การให้ประเทศใดประเทศหนึ่งมาตั้งฐานทัพเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้จุดของการเป็นฐานทัพเนี่ยกลายเป็นสนามรบตัวแทนหรือเปล่า ประเด็นใหญ่วันนี้เรื่องของสงครามการค้านะคะ กลายเป็นสิ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงซะแล้วนะคะ ประเด็นใหญ่ๆที่เห็นการนำเสนอกันก็คือเรื่องของข้อเสนอของสหรัฐในการที่จะขอใช้ฐานทัพนะคะ มีการระบุไว้ในข่าว ซึ่งก็เป็นกระแสข่าวนะคะ ว่าเป็นจุดที่พังงาที่สหรัฐนั้นต้องการจะเข้ามาใช้นะคะ ตรงนี้เบื้องต้นก่อนนะคะ ในวงของความมั่นคงเนี่ยจริงเท็จแค่ไหนคะ สัญญาณหรือว่าข้อเรียกร้องจากสหรัฐเรื่องนี้ค่ะ
ครับขอบคุณคุณกีตาร์อีกครั้งนะครับที่ชวนพูดชวนคุยกันตรงนี้ ก็ถือโอกาสแลกเปลี่ยนข้อมูลกันสำหรับคำถามแรกที่ถามมาเนี่ยผมก็ดีใจนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ ได้ยินมาตลอดแล้วก็พยายามตรวจสอบนะครับผมตรวจสอบไปที่สื่อต่างประเทศก็พบว่ามีสื่อของสิงคโปร์นะครับ Straits Times ได้ลงในเรื่องนี้คือใช้พาดหัวนะครับว่าสหรัฐจะขอใช้ฐานทัพเรือนะครับตั้งฐานทัพเรือที่จังหวัดพังงาของประเทศไทยอันนี้คือพาดหัว แต่เมื่ออ่านเข้าไปในเนื้อข่าวแล้วเนี่ยไม่มีเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วผมก็เช็คอีกหลายๆซอสนะครับว่าตกลงข่าวนี้มาจากที่ใด แล้วก็เพราะมันน่าสนใจจริงๆนะครับ ในเวลาเดียวกันก็ตรวจสอบจากพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ ทำงานเป็นทางการนะครับตอนนี้ยืนยันได้ว่าวอชิงตัน ไม่ได้พูดเรื่องนี้เลย นะครับเอาตั้งหลักตรงนี้ก่อน หากแต่ ก็ได้รับทราบนะครับจากการให้สัมภาษณ์ของท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมนะครับท่านให้สัมภาษณ์ไปว่า เรื่องการใช้ฐานทัพที่พังงานั้นนะครับ เป็นเรื่องปกติที่ปฏิบัติกันอยู่แล้ว ตรงนี้สามารถทำได้ ครับ ส่วนเรื่องที่จะเอามาเป็นประเด็น ในการต่อรองในเรื่อง trade deal ตรงนี้เนี่ย ยังไม่ทราบแล้วก็ยังไม่ได้ยินตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นผมขอทำความเข้าใจตรงนี้เลยนะครับในเวลาด้วยกันผมก็ได้เพิ่งเข้าใจด้วยเพราะว่านี่เป็นเรื่องสำคัญ เรียนให้ทราบว่าที่ทัพละมุเนี่ยนะครับที่พังงาเนี่ย มันเป็นฐานทัพเรืออยู่แล้วเป็นกองบัญชาการกองทัพเรือภาค3ซึ่งกองทัพเรือเนี่ยเขาแบ่งทะเลไทย2ด้านเนี่ยออกเป็น3ภาคด้วยกันนะครับภาค อ่าวไทยตอนบนเนี่ยทัพเรือภาค1นะครับเหมือนฐานบกนะครับของทัพภาคที่1 2 3 4อะไรต่างๆส่วนทางใต้เนี่ยก็เป็นทัพเรือภาค2ส่วนฝั่งอันดามันเนี่ยก็เรียกทัพเรือภาค3ตัวกองบัญชาการเขาเนี่ยอยู่ที่พังงานะครับเป็นหาดที่สวยงามแล้วก็ location เนี่ยเขาเลือกกันมาแล้วนะครับสำหรับที่จะเป็นที่ตั้งของหน่วยเรือกองบัญชาการซึ่ง เรียนให้วิต้าทราบนะครับว่าในหลักการปฏิบัติของทหารเรือกับทหารอากาศเนี่ยซึ่งเขาเคลื่อนที่กันได้ง่ายเนี่ยนะครับเคลื่อนที่กันไปมาทั้งหมดเนี่ย มันมีข้อตกลง ที่เคยทำกันไว้อยู่นะครับอันนี้ผมก็จำไม่ได้แต่เอาเป็นว่า ขอให้สบายใจได้เรื่องนี้นะครับเรื่องของการเอาเรือมาเทียบ นะครับในเรื่องของโลจิสติก เรื่องของมาเติมน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้พักผ่อนซ่อมอะไรพวกนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ทางกองทัพเรือ มีหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติมีข้อตกลงอันนี้อยู่แล้ว คล้ายๆกับฐานอากาศนะครับ เราอาจจะไม่ทราบนะครับว่าสนามบินที่อยู่รอบขอบประเทศไทยเนี่ยลองนึกภาพตามนะครับที่อยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดเนี่ยไล่มาตั้งแต่นครพนมเนี่ย นะครับลงมาอุบลอุดรขอนแก่นทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วก็ลงมาที่แม้กระทั่งที่เข้าไปที่โคราชและลงไปที่อู่ตะเภาทั้งหมดเนี่ย นี่สร้าง และปรับปรุงโดยสหรัฐทั้งนั้นในช่วงสงครามเวียดนามนะครับ เอาเป็นว่า สนามบินต่างๆพวกนี้นะครับโดยเฉพาะสนามบินที่สนามบินทหารนะครับหรือแม้กระทั่งสนามบินนานาชาติก็แล้วแต่ เครื่องบินอากาศยานต่างๆเหล่านี้ก็มีข้อตกลงกัน ที่จะมาใช้ได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเติมเชื้อเพลิง หรือว่าอาจจะเรื่องลงฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่ กลับมาประเด็นหลักที่พูดกันตรงนี้นะครับเรื่องที่ ฐานทัพเรือที่พังงานั้นเป็นฐานทัพเรือกองบัญชาการกองเรือทัพเรือภาค 3 ของไทยนะครับที่มีอยู่แล้วมี Facility นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรอยู่พร้อมเพรียง จีนก็เคยมาแวะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับแล้วก็เราก็คงเคยเห็นภาพอยู่แล้วว่าเรือรบของสหรัฐก็เคยมาแวะ นอกจากนั้นก็ยังมาแวะที่ภูเก็ตอีก แล้วก็มาแวะที่พัทยา นะครับมันก็คือสัตหีบ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ถ้าขยายความตามที่ท่านรองภูมิธรรมท่านให้สัมภาษณ์นะครับว่า เป็นเรื่องที่มาใช้ได้ นะครับตามข้อตกลงเป็นครั้งคราว ส่วนเรื่องที่ จะเอามาเกี่ยวโยงนะครับเป็นหมากตัวหนึ่งในการต่อรองเรื่อง trading deal ตรงนี้อะไรต่างๆเหล่านี้ ยืนยันว่าไม่ใช่ นะครับแล้วก็ไม่มี ที่ท่านภูมิธรรมได้ยินมาขอเรียนให้ทราบตามนี้ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆสำหรับการยืนยันข้อมูลนะคะทีนี้ถ้าสำหรับให้เข้าใจในมิติของความมั่นคงนะคะท่านนิพัฒน์ค่ะมาแวะ ขอใช้และมาตั้งฐานทัพ ต่างกันยังไงคะ
มันมีในเรื่องของพูดง่ายๆว่ามันมีขอบเขต อยู่นะครับว่าการแวะมาชั่วคราวนั้นนะมีข้อตกลงอะไรยังไงบ้างในเรื่องของค่าใช้จ่าย นะครับหรือว่าสิ่งที่เราจะ supply ให้กัน อะไรต่างๆเหล่านี้มันมีข้อตกลงนะครับการมาตั้งฐานทัพเนี่ย <coughs> มันชัดเจนนะครับว่าการเข้ามาอยู่นะครับของบุคคลบุคลากรในกองทัพสหรัฐ จะต้องได้รับการอนุมัตินะครับและเราก็ต้องมีกติกาที่เราจะต้องเป็นผู้กำหนดนะครับตรงนี้ ขอให้สบายใจได้นะครับ ผมเองเนี่ยขอเล่าให้ทราบว่าเรียนให้ทราบว่าเคยเป็นอดีต ผู้อำนวยการฝึกคอบราโก นะครับที่มี สมัยที่ผมเป็นผู้อำนวยการฝึกเนี่ยชั้นยศพลตรีนะครับประมาณปี 2546 47 อะไรเนี่ย ทหารสหรัฐเข้ามาเป็นหมื่น นะครับ มาทั้งบกเรืออากาศและก็นาวิกโยธินรวมถึงพลเรือนด้วยอะไรด้วยก็เกิดข่าวลือสารพัดนะครับว่าสหรัฐเอาอะไรมาเข้ามาแล้วออกไปจริงหรือเปล่าอะไรต่างๆผมขอยืนยันนะครับว่า แล้วขณะนี้เนี่ยพัฒนามาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าปีที่เท่าไหร่แล้วที่ฝึกคอบราโกวันนี้เนี่ยมี30ชาติแล้วนะครับ ที่เข้ามาเนี่ย ช่วงแรกๆก็มีความระแวงกันอยู่สำหรับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับทางทิศตะวันตก ผมเอ่ยได้เลยนะครับทางฝ่ายผู้นำพม่าเนี่ยเคยสอบถามเสมอ ว่าสหรัฐเข้ามาฝึกแล้ว มีแผนอะไรยังไงที่จะ เข้าไปในประเทศ พม่าหรือไม่ ก็ตอบไปนะครับและก็ยังบอกกับสหรัฐด้วยซ้ำไปว่าเนี่ยทางผู้นำทางพม่าในสมัยโน้นนะครับเขาก็สอบถามอยู่ตลอดเวลาสหรัฐก็หัวเราะนะครับ และในที่สุดเนี่ย ผมก็ได้รับการร้องขอจากฝ่ายสหรัฐและผมก็บอกเองว่าถ้าอย่างนั้นไปเชิญพม่ามาด้วย กองทัพพม่าเข้ามาร่วมฝึกด้วย และในที่สุดกองทัพพม่าก็ได้เข้ามานะครับ เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยลักษณะมันเป็นผู้สังเกตการณ์ก่อน นะครับ คือยังไม่ได้ฝึกอะไรเพียงแต่มาเดินดูร่วมพิธีอะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเพื่อการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ทำไปทำมาไอ้คอบราโกเนี่ยครับวันนี้เนี่ยมันกลายเป็น มันเป็น อะไรทางการทูตนะครับเป็น action ทางการทูตที่ประสบความสำเร็จมาก ที่ทำให้ชาติต่างๆในเอเชียเนี่ย มาพูดคุยกันโดยเฉพาะผู้นำทางทหารนะครับ กลับมาตรงนี้ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าใน การใช้สิ่งอำนวยความสะดวก ท่าเรือ สนามบิน อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยในทางกองทัพหรือระดับกระทรวงกลาโหมนะเขามีข้อตกลงกันอยู่ นะครับตรงนี้ซึ่ง
ค่ะ
สามารถชี้แจงได้เสมอ คำถามของคุณกีตาร์ว่ามันต่างกันยังไงต่างกันแน่นอนนะครับระหว่างการ เรียกว่าอะไรล่ะครับ เมื่อที่จะเข้ามาในน่านฟ้าเอางี้แล้วกันนะครับของไทยเนี่ยที่ผมก็ฟังเขามานะครับเป็นความรู้ว่าต้องมี diplomatic clearance นะครับอากาศยานที่จะเข้ามาหรือเราจะออกไปเนี่ย มันจะต้องมี ข้อมูลเหล่านี้นะครับว่าใช้เวลาอยู่ในน่านฟ้าของประเทศของคุณเนี่ย กี่ชั่วโมง นะครับช่วงไหนช่วงไหนอะไรยังไงทุกอย่างเนี่ยมันตรวจสอบได้หมดเพราะฉะนั้นนะครับถ้าการมาตั้งฐานทัพ หรือว่ามาปักหลักอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ตรวจสอบได้แล้วผมก็คิดว่าทางกองทัพมีหลักเกณฑ์นะครับที่จะต้องเข้มงวดกับเรื่องเหล่านี้เพื่อมิให้ เกิดการครหาหรือว่าเสีย หลักการ นะครับของการดำรงของสภาพของประเทศชาติของเรา ที่จะไม่ให้เอียงไปทางไหนทางใดทางหนึ่งครับตรงนี้ครับชัดเจนครับ
ค่ะจุดนี้แหละค่ะที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะการให้ประเทศใดประเทศหนึ่งมาตั้งฐานทัพเนี่ยนะคะจะถูกมองหรือไม่ว่าเป็นการเลือกข้างแล้วนะคะว่าจะเป็นพันธมิตรในทางการรบทางการทหารและก็ขณะเดียวกันก็อาจจะทำให้จุดของการเป็นฐานทัพเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ที่เป็น สนามรบตัวแทนหรือเปล่าถ้ามีเหตุการณ์ความขัดแย้งขึ้นมาจะเป็นสหรัฐกับประเทศอื่นใดหรือประเทศที่เป็นมหาอำนาจที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างจีนก็ตาม
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ขอแถมไปด้วยเลยนะครับ มันอาจจะเป็นคล้ายๆกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการฝึกร่วมเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือสหรัฐเปิดการฝึกที่ เรียกตัวย่อๆว่า CARAT นะครับ CARAT นี่เป็นกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือสหรัฐ เข้ามาฝึกร่วมกันนะครับเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง มันก็คงเป็นอะไรอะไรที่ คล้ายๆกับว่าเป็นข้อมูลมาเสริมกันนะครับกับเรื่องที่เอามาพูดกันในขณะนี้ไอ้คารัตเนี่ยนะครับเป็นตัวย่อนะครับนิดเดียว ก็ย่อมาจาก Cooperation Afloat Readiness and Training การฝึกนะครับของฐานเรือฐานอากาศแม้กระทั่งฐานบกหรือแม้กระทั่ง3เหล่ารวมกันเนี่ย มีทั้งปีนะครับ มีทั้งปี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมาแล้วไปมาแล้วไปมีห้วงระยะเวลาตรงนี้อยู่เนี่ย เป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เกิด ภาพว่าเอ้ยเขาไม่อยู่เลยหรือเปล่าไม่ใช่ครับมาแล้วกลับนะครับมีทั้งปี มีตลอดครับตรงนี้เรียนให้ทราบครับ
ค่ะแล้วเหมือนหรือต่างอย่างไรคะกับที่เราได้ยินข่าวว่ามีฐานทัพของสหรัฐในฟิลิปปินส์
อันนั้นชัดเจนนะครับเป็นเรื่องที่ผมก็ติดตามอยู่นะครับว่าผู้นำของฟิลิปปินส์เนี่ยมาโกสจูเนียร์เนี่ย ได้ตั้งแต่รับตำแหน่งประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์แล้วนะครับ ฟิลิปปินส์ประกาศเลยครับว่า ขอเรียกว่ายินดี นะครับคงมีการคุยกันนอกรอบกับ ทางสหรัฐนะครับว่ายินดีให้สหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพทั้งหมด4แห่ง ผมจำได้แม่นนะครับในฟิลิปปินส์ซึ่งมีฐานเรือฐานอากาศ ซึ่งฟิลิปปินส์เองเนี่ย เขาต้องการอยู่สัก2เรื่องนะครับ อันที่1ก็คือเรื่องของการที่ฟิลิปปินส์ กำลังโดนนะครับใช้คำนี้ละกันบูลลี่ จาก จีน โดยเฉพาะทางกองทัพเรือนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาต้องการลูกพี่ ที่จะเข้ามาช่วยปกป้องเขาซึ่งและสหรัฐก็ happy นะครับที่จะเข้ามาตรงนี้ เหตุผลที่2เรื่องเศรษฐกิจครับ ต้องยอมรับว่าฐานทัพสหรัฐไปตั้งที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องกินเรื่องใช้ อะไรต่างๆผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ฟิลิปปินส์ก็ประกาศโดยเปิดเผย ว่าเขาเปิดให้สหรัฐเข้ามามันก็คือการบอกให้จีน รู้ว่า ผมมีลูกพี่นะ ที่จะมาปกป้องนะครับในเรื่องของน่านน้ำโดยเฉพาะที่เรื่องของ South China Sea นะครับเราก็จะเห็นข่าวอยู่เรื่อยๆว่าเรือจีนขนาดใหญ่เนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อไปลาดตระเวนในทะเลแล้วก็ไปเจอกันกับเรือของฟิลิปปินส์ เอาละครับเรือฟิลิปปินส์ก็คงจะไม่ได้มีอาวุธอะไรยังไงเรือจีนเนี่ยก็ใช้ดันนะครับเรือใหญ่ดันเรือเล็กออกไปแล้วก็บางทีก็เอาน้ำฉีดไล่อะไรต่างๆเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้นะครับ การเลือกที่จะให้มีฐานทัพ ของชาติมหาอำนาจในประเทศตัวเองนั้นน่ะ มันต้องผ่าน สภา นะครับแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าจะต้องได้รับเรียกว่าต้องมีกฎหมายรองรับ ผมก็เลยขอพูดด้วยเลยนะครับตรงนี้ว่าในฐานะที่เคยรับราชการมาอยู่เนี่ยนะครับ เราต้องไตร่ตรองเรื่องนี้ นะครับ ไตร่ตรองครุ่นคิดตรงนี้ให้ละเอียดรอบคอบ เพราะว่าเราอยู่ในสายตา นะครับของมหาอำนาจอยู่ในขณะนี้ ซึ่งจะไม่มีวันที่จะทำให้ลักษณะที่เรียกว่าคิดเองทำเอง นะครับหรือแอบทำมุบมิบไม่มี อันนี้ขอเรียนให้ทราบเลยนะครับ